Vlad and Niki.
ลาลาลาฮอพิซซ่านี่นานี่ครับได้แล้ว
อ๋อขอบใจมากเลยนะว้าวโอ้ยน่ากินจังเลย
อืมน่ากินจังอะอยากกินบ้าง
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับไม่ทราบว่าอยากจะออเดอร์อะไรดีครับขอเช็คก่อนนะ อันนี้ได้ไหมคะ ได้ฮะ เรียบร้อยฮะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรเหรออ๋อห้าดอลครับห้าดอลแพงจังเลยฉันไม่มีเงินอ้าวเธอไม่มีเงินแล้วจะสั่งพิซซ่าทำเบือกอะไรล่ะเธอ ฮะฉันรู้แล้ว เออ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีเออ
ฮะ
ขอกินหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้อะ
เอา ฮะ อ่า
อืมอ๋ออืม
อ่านี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ฮะ เรียบร้อยเสร็จแล้วล่ะค่ะ
อะไรเหรอ
ดูสิคะ
ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะสะอาดมาก
ขอกินหน่อยสิคะนะนะ
ได้ เอา พิซซ่าเนี่ยหมดแล้วเหลือโทษที
โธ่
อ๋อถ้าอย่างนั้นเอาไปซื้อพิซซ่าสิจ๊ะ
เย้ สวัสดีสวัสดีพิซซ่าใช่ไหมใช่แล้วฉันมีเงินแล้วนะได้เลยแล้วอยากจะได้หน้าไหนล่ะขอเปปเปอโรนี่ค่ะได้เลยครับ นี่ฮะได้แล้วเฮ้ยขอบใจขอบคุณครับ ว้าวพิซซ่าของจริงไปกันนะ ว้าว ไม่นะพิซซ่าหกเลยอ่ะ ฮะยังกินได้อยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินไม่ได้นะห้ามกิน ทำไมอะแต่ว่าฉันไม่มีเงินแล้วนี่นาไม่เป็นไรอะ เอานี่ไปเลยโห ฟรี ใช่แล้วขอบใจนะไม่ให้ตั้งแต่แรกล่ะ อืมอร่อยจัง
เฮ้ย <laughs> นี่ นี่ chris <laughs> โอ้ย วันนี้ร้อนจังเลย อยากกินไอศกรีมไหมครับ อยาก จ้ะ
ไปกันเลย
มาทำไอศกรีมกันดีกว่า
โอเค เหลือง
เจ๋ง
แตงโม ว้าว โอ้เย่
Okay.
เดี๋ยว
พร้อมนะ ไปกันเลย โอ้ไอศกรีมอยู่ไหนจ๊ะโอ้ขอบคุณนะจ๊ะโอ้สตรอเบอรี่ แม่ชอบไอศกรีมจัง อ้า อือล่ะล่ะ
พาสต้าไหมครับพาสต้าไหมครับ
โอ้ขอบคุณนะจ๊ะเร็วเข้า
อ๋อ
Okay.
อ้า ชีส ทาดาน ฮ่าพร้อมแล้ว
โอ้ ขอบคุณนะจ๊ะ chris อืม อืม โอเคจ้ะ อืม อร่อย <laughs> อืม อร่อยมาก โอ้
อยากจะได้กาแฟไหมครับ
นิกกี้ เป็นความคิดที่ดีมากเลย
โอเค
ขอบคุณจ้ะ
chris ฉันอยากได้กาแฟ โอเค นม
Okay.
กาแฟพร้อมแล้ว นม ว้าว นมฮ่า
อ๋อฮะ <gasps> กาแฟเหรอ ขอบคุณนะจ๊ะลูกรัก อืมอ้า ขอบคุณนะ อืม ช็อกโกแลต อืม <laughs> อืม ว้าว อืม น่าอร่อย นี่หยุดนะ โอ้ อ่าฮะอืม โอ้โอเคมาทำสลัดผลไม้กันเลยดีกว่าไปกันเลย
เย้
แม่จะสอนวิธีทำสลัดผลไม้ให้นะลูกต้องมีแอปเปิล และสำหรับลูก อย่านะมาใส่สตรอเบอรี่กับมะม่วงเพิ่มเข้าไปกันสวัสดี chris ชอบกินกล้วยหรือเปล่าจ๊ะฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วก็แตงโม
ว้า แอปเปิ้ลมะม่วงสตรอเบอรี่แตงโม
และคริสเตียน ชะดา อันนี้ของลูกและอันนี้ก็ของลูกนะ
ผมชอบสลัดผลไม้ผมด้วย เปิดร้านกาแฟ อ่าฮะ Ready กาแฟครับกาแฟกาแฟครับกาแฟ ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟครับสวัสดีฉันอยากจะจัดงานวันเกิดมีเค้กไหมอยากได้แบบไหนฮะ โอเค โอเคเรียบร้อย บีบครีม อ่าฮะ หนึ่งสองสามสี่ ดอกไม้ ฮะ เค้กได้แล้วครับ เฮ้ยชอบเค้กอันนี้จังเลยผมมีของขวัญให้ด้วยนะ ขอบคุณนะบ๊ายบาย ร้านกาแฟครับร้านขนม ว้าว เดี๋ยวนะฮะ ไม่ทราบว่าจะกินพิซซ่าเปล่า เดี๋ยวผมทำพิซซ่าให้ครับ อ๋อ ใส่เห็ด มะเขือเทศ ว้าว พิซซ่าเสร็จแล้วครับ
ว้าวขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรฮะ
เย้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 อร่อยจัง
สตรอเบอรี่ แล้วก็แครอท แตงโม สับปะรด ฮะ ไดโนเสาร์ เฮ้ยนอนดีเลย คาเฟ่ครับคาเฟ่
อ๋อคาเฟ่เหรอ โอเคฉันมาแล้ว อ๋อมีอะไรกินบ้างอะ
สวัสดีฮะ
อ๋อ
สวัสดีฮะ อยากรับอะไรดีครับ
ขอน้ำส้มคั้นที่หนึ่งนะ
ได้ฮะ
โอเค
เสร็จแล้วเรียบร้อยฮะ อ่าสดชื่น
อืมอร่อยจังเลยนะ โอ้ เฮ้ย ฉันรู้สึกเป็นสาวอีกครั้งอ่ะไม่ต้องใช้แล้วอันเนี้ย ขออีกได้ไหม โอ้ดีจัง โอ้ อันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินเอาอะไรต่อดีงั้นขอหมดเลย ขอทุกอย่างเลยนะน้องนะ <laughs> ว้าวกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง
อุ้ยสวยจังเลยฮะ
<laughs> ฉันรู้สึกดีมากเลยขอบใจนะจ๊ะร้านนี้มีเวทมนต์
เวทมนต์